ตกใจคนไข้
ด่าแม่หลายเจ็บคอ
อืมนะครับอืมไม่โยกกับเพิ่น
ด่าแม่หลายเจ็บคอคางคกพะนะ
โอ้ก็สร้างคนบอกบ่ได้
เดี๋ยวกูก็ด่ามึงอีกละ กูเป็นหวัดหวัดลงคอกูซื่อๆดอกอีห่ามึง
โอ้ย อ๋อนั่นนั่นนั่นลูกกันว่ามาหน้าด่าแม่บ่แม่บ่พี่น้อง
ลูกเลยซะ กูเป็นหวัดหวัดลงคอกูกูเลยด่า
เอ้ย
ใจยัง อีดอก มึงไม่ชอบกูไม่ชอบมาดูทำเหี้ยอะไรวะ
ดูอยู่จ้ามานาเดินเนี่ยเอา สวัสดีทั้งสามร้อยท่านเลยครับ สวัสดีครับคุณฟ้าใสตกใจคนไข้
ด่าแม่หลายเจ็บคอ
อืมนะครับอืม ไม่โยกกับเพิ่น
ด่าแม่หลายเจ็บคอคางคกพะนะ
โอ้ก็สร้างคนบอกบ่ได้
เดี๋ยวกูก็ด่ามึงอีกละ กูเป็นหวัดหวัดลงคอกูซื่อๆดอกอีห่ามึง
โอ้ย อ๋อนั่นนั่นนั่นลูกกันว่ามาหน้าด่าแม่บ่แม่บ่พี่น้อง
ลูกเลยซะ กูเป็นหวัดหวัดลงคอกูกูเลยด่า
เอ้ย
ใจยัง อีดอก มึงไม่ชอบกูไม่ชอบมาดูทำเหี้ยอะไรวะ
ดูอยู่จ้ามานาเดินเนี่ยเอา สวัสดีทั้งสามร้อยท่านเลยครับ สวัสดีครับคุณฟ้าใส